เรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสามรูปด้วยกัน รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปเล็กพื้นที่เป็นหนึ่งรูปกลางพื้นที่เป็นแปดสิบ เราจะหารูปใหญ่นะครับ คราวนี้ก็ ให้ด้านเล็กนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ก็จะได้ A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับแปดสิบ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น A ตรงนี้เป็น B ด้านละหนึ่งใช่ไหมตรงนี้ A ลบหนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งต่อ B ลบหนึ่ง นะครับก็คูณกัน A B ลบ A ลบ B บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งจะได้ A B เท่ากับ A บวก B นะครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง A B กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกสอง A B บวก B กำลังสอง ให้ A B let A B เท่ากับ T ก็จะเป็น T กำลังสองเท่ากับ แปดสิบบวก สอง ที ย้ายมาข้างเดียวกันก็จะเป็น t กำลังสองลบ สอง ที ลบแปดสิบเท่ากับศูนย์แยก factor t ลบสิบคูณ t บวกแปดเท่ากับศูนย์ใช่ไหมจ๊ะ t ก็คือ ab ab มีค่าเป็นสิบแสดงว่านะครับ รูปใหญ่ก็คือแปดสิบ บวก สามเหลี่ยมสี่รูปบวกเศษหนึ่งส่วนสอง ab สี่รูปก็เป็นแปดสิบบวกกับ สอง ab แปดสิบบวกสองคูณสิบได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยครับ